ครับก็สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับกลับมาพบมาพ้อกันอีกคือเก่ากับ ซองกุญแจซอน Music Studio K&S ครับ กับครูสอนแคนซิ่งนะครับมื้อนี้นะครับมีโน้ต นะครับทั้งลายใหญ่ แล้วก็ ลายน้อย มาฝากกันในทางน้อยกับทางใหญ่นะครับขออภัยนะครับ ทางน้อยกับทางใหญ่ นั่นก็คือ เพลงรำวงดาวพระศุกร์นั่นเองนะครับ ซึ่งผมอีไซแคนคีย์ D minor นะครับ เพราะว่าเพลงนี้นิยมในภาคกลางนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้ของซังโก้นะครับ นะ ก็คือเพศของเขาก็คือ ช่างทำแคนพิจิตรเนาะ นะครับ แต่แกอยู่ไพศาลีนะครับ เอามาเริ่มกันเลยครับนะครับ มี ขออนุญาต เว้า ไทยกันแล้วกันเนาะนะครับผู้ใดที่สนใจ เฮียนแคนโตโตโตนะครับ 063-574-5614 063-574-5614 ครับ นะครับติดต่อนะครับเรียนตัวต่อตัวได้นะครับถ้าเรียนเป็นรายชั่วโมงก็ชั่วโมงละ100 บาทถ้า เรียนใน ตลอดชีวิตเลยนะครับตลอดชีพนะครับท่านจะให้ทำอะไรล่ะ ท่านจะให้หาซาวให้ นะครับหรือจะให้ทำซาวให้ นะครับ นะแต่ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ นั่นก็คือการเรียนตลอดชีวิตนั่นเองในราคา449 บาท499 บาทครับขอโทษ499 บาทนะครับก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ท่านใดที่จะ ดาวน์โหลดหรือว่าแคปหน้าจอนะครับนะก็แคปได้ในช่วงท้ายๆของคลิป หรือ ถ้าอยากจะให้ได้ภาพที่สวยก็ไปที่ ลิงก์ ใต้ วิดีโอนี้นะครับก็คือคำอธิบายนั่นเองผมจะ วางลิงก์ ไว้ให้นะครับกดเข้าไปหรือจะ search คำว่ากุญแจซอล Music Studio K&S นะครับ ในแอป ของ YouTube นั่นเองแล้วก็ไปที่ชุมชนนะครับผมได้โพสต์ไว้ให้แล้ว นะครับท่านก็ ไปได้3ทางนะครับไปตามลิงก์นะครับ2แคป หน้าจอ นะครับ3ท่านก็ ไป search เอา นะครับ คราวนี้มาดูบรรทัดที่1นะครับ มีมีมี นะ ซอนมีเลโดลาโดเลมี อีกรอบซอนมีเลโดลาโดเลมี ได้ไหมครับ มีมีมีซอนมีเลโดลาโดเลมีอันนี้บรรทัดที่1พอบรรทัดที่2ก็เป่า คล้ายๆกัน ซอนมีเลโดลาโดเลมีนะครับโดยเอา ห้องที่5 6 7 8ของบรรทัดที่1มาใส่ นะครับที่บรรทัดที่2นะครับก็เหมือนการเป่าซ้ำนั่นเอง ต่อไปซอนมีเลโดทีลานะครับบรรทัดที่1และบรรทัดที่2นะครับ มีมีมีซอนมีเลโดลาโดเลมีซอนมีเลโดลาโดเลมีซอนมีเลโดทีลา อย่างนี้นะครับ ทันไหมครับนะ ก็เป่าลองเป่าตามดูนะครับ1 2 3ต่อไปนะครับ บรรทัดที่3นะครับ ทีลาซอลาทีลาเล สังเกตนะครับตัวเลสูงนั้น จะเป็นจังหวะเขาเรียกว่าจังหวะยกนั่นเองนะครับ ทีลาซอลาทีลาเล นะ ทีลาซอลาทีลาเล จังหวะยกก็คือยกมือขึ้นแล้วก็ตบลงนะครับ เลลาซอลาทีลานะครับ ทีลาซอลาทีลาเลเลลาซอลาทีลานะครับ ง่ายไหมครับ มันจะเป็นช่วงยากนิดนึงนะครับตรงนี้ก็คือจังหวะยกเป็นช่วงหนึ่งละนะครับต่อไปบรรทัดที่4โดโดโดเรมี ซอนมีเลโดลาโดเรมี โดโดโดเรมีซอนมีเลโดลาโดเรมีนะครับ มีมีมีซอนบรรทัดที่5ครับมีมีมีซอน มีซอนมีเลมี มันจะเพี้ยนหน่อยๆแต่ถ้าเป่า ในลาย น้อย มันจะไม่เพี้ยนนะครับลายน้อยก็จะขึ้นลา มันจะเป็นแค่ครึ่งเสียงนะครับ คือมันไม่เจอแฟลตนั่นเอง ถ้าลากะทีก็คือ นะ มันจะเจอครึ่งเสียงลากะทีทีนี่มันเป็นครึ่งเสียง นะครับแต่ซอนก็มี มันไม่ใช่ครึ่งเสียง อย่างนี้ก็ไม่ได้อีก นะครับ มันเป็น น่าจะเป็น ฟา มันจะเป็นครึ่งเสียงนะครับอาจจะเป็นฟาชาร์ปก็ได้นะครับ ถ้าเป็นอยู่ในคีย์ C นะครับนะคีย์ C นะ อันนี้ ไม่ได้อีกนะครับ ก็ต้องใช้ ซอนนั่นแทนนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปหรือตอนต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะสอน ทางน้อย นะครับ เพื่อ จะ ได้สองทางนั่นเองนะครับ มีมีมีซอนมีซอนมีเลมี ลามีลามีลามีนะบรรทัดที่5นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องยกก็ได้นะครับตัวมีเนี่ย ฝั่งซ้ายเนี่ยไม่ต้องยก นะ เนี่ยสังเกตเห็นว่าผมก็กดขาไว้ไหม นะครับบางวรรคบางประโยคอาจจะไม่ต้อง ยกนิ้วขึ้น นะครับเพราะมันเป็นลูกตกนั่นเองนะครับ นะ เพื่อให้ทันครับ แต่ถ้าเรากดค้างไว้มันก็จะกลายเป็นเสียงประสานพอดี ได้ทั้งสองทางนะครับได้ทั้งเสียงประสานแล้วก็กดทันด้วยนะครับ ต่อไปบรรทัดที่6ครับมีเลโดเลโดลาซอลลา มีมีเลโดลาซอลลาจังหวะยกอีกแล้วครับนะ มีเลโดลาซอลลามีมีเลโดลาซอลลามีมีเลนะครับมีมีเลโดลาซอลลามันคือจังหวะยกนั่นเองนะครับ ได้ไหมครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาลอง เป่ากับอเมโทรนอม นะครับ ท่านใดที่จะแคปหน้าจอนะครับก็ จัดการแคปไว้เลยนะครับ เราจะบรรเลงยาวเลยนะครับตั้งแต่บรรทัดที่1ถึงบรรทัดที่6เลยนะครับเตรียมผมจะนับ1ถึง4นะครับ1 2 3 4ครับเป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับเพลง ดาวพระศุกร์ ในทางใหญ่ นะครับเดี๋ยวเราไป เรียนกันในคลิปต่อไปทางน้อยบ้าง นะครับถ้าท่านใดสนใจที่จะเรียนแบบตัวต่อตัวนะครับไม่ว่าจะเป็น เรียนแบบรายชั่วโมงก็คิด ชั่วโมงละ100 บาท เรียนแบบ ตลอดชีพนะครับ499 บาทตลอดชีวิตนะครับก็บริการให้ทั้ง มีทั้งโน้ตนะครับอาจจะทำซาวให้ นะครับ ถ้าทำซาวนี่จึงใช้เวลานานหน่อย นะครับต้องรอนิดนึง นะครับก็ บริการกันสอนกันตลอดชีพนะครับก็คือในราคา 499 บาทแต่ว่ารายชั่วโมงนั้นคิดชั่วโมงละ100 บาทถ้าจะโทรสอบถามนะครับก็ได้นะครับถ้าโทรสอบถามก็ 063-574-5614 063-574-5614 นะครับ สอบถามกันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ ลาไปก่อนครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม